สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาแนะนำพัดลมพกพา ตัวนี้ใช้ไว้สำหรับพกพาเคลื่อนที่ติดรถไว้ เวลาที่เราจอดรถหรือว่าจอดพักผ่อนจอดนอน ตามสถานที่ข้างนอกที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช้ตัวนี้ประหยัดไฟนะครับก็คลายร้อนแก้ร้อนได้นะครับ แก้ขัดได้เหมือนกัน ตัวนี้กำลังสถานะการชาร์จนะครับมีทั้งหมดนี่ครับสามปุ่มสาม speed เดี๋ยวมาดูสเปคกัน นี่เลยรับไฟชาร์จที่ห้าโวลต์คือหัวชาร์จจะเป็นหัวต่อแบบโทรศัพท์มือถือเราห้าโวลต์ชาร์จห้าชั่วโมงนะครับใช้กำลังสิบสองวัตต์นี่ความจุแบตเตอรี่อยู่ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นี่ก็ใช้ได้นานอยู่ถ้าชาร์จครั้งหนึ่งชาร์จเต็มเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนนี้เปิดเบอร์หนึ่งมีไฟเขียวสีฟ้าฟ้าติดเนี่ยลมแรงพอสมควรถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรระดับหนึ่งนี่นะครับเปิดได้นานอยู่ผมเอามาลองใช้แล้วเนี่ยเบอร์สามนี่เวลาถ้าสมมุติว่าแบตเราหมดเราก็หาไฟห้าโวลต์จากแบตเตอรี่สิบสองโวลต์แล้วก็ผ่านตัว DC Buck Converter นะครับชาร์จตรงนี้เลยถ้าเราไม่ไม่มีไฟฟ้าเสียบชาร์จเราก็สามารถใช้งานต่อได้สำหรับเป็นพัดลมเนี่ยลมแรงอยู่นะครับได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆพกพาง่ายอยู่ติดรถไว้ใส่เบาะหลังแคปไว้นะครับนี่เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้สบายเลยแบบนี้ใครหาอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ทราบขนาดเหมือนกันลืมไปว่ามันน่าจะหกนิ้วหรือเจ็ดนิ้วนะครับหรือน่าจะเกินกว่านั้นนะครับใบพัดนี่ใหญ่อยู่ก็เดี๋ยวเทียบให้ดูตรงฝ่ามือก็แล้วกันถ้าบอกเป็นนิ้วไม่มีตลับเมตรมาวัดนะครับตรงนี้คืบหนึ่งก็แล้วกันนี่นี่เลยหนึ่งหนึ่งคืบของนะนิ้วก้อยเราอย่างนี้เต็มหน้าเลยผมก็ได้ใช้มาอยู่สองปีแล้วมั้งครับตัวนี้ซื้อมาแล้วใช้ดีอยู่นะครับแบตยังไม่ไม่เสียเลยใครหาอยู่หน้าร้อนก็คลายร้อนติดรถไว้ได้จอดรถนอนกลางคืนก็ใช้ตัวนี้อยากเพิ่มความเย็นขึ้นมาก็ใช้สักสองตัวก็ได้เป่าซ้ายขวาสำหรับคนที่เดินทางหรือว่าทำงานแบบออกนอกพื้นที่บ่อยๆไม่มีไฟฟ้าใช้แนะนำเป็นตัวนี้นะครับตอบโจทย์ได้เหมือนกันแล้วก็เสริมด้วยแบตเตอรี่ตัวแบบเหียบหูหิ้วเราสักหน่อยตัวนี้ช่วยมาเสริมกำลังเวลาแบตตัวนี้หมดก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งคืนนะครับใครหาอยู่ตัวนี้ลองดูลองหามาใช้ดูนะครับตัวหนึ่งก็สองสามร้อยกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะผมซื้อมานานแล้วหามาใช้กันดูนะครับ